ด้วย ทำทำไม
ตามจะเอาไปลงต้นไม้
ทำให้ละเอียดเลย เป็นปุ๋ยเหรอ
ใช่
ละเอียดเลยเอาจับครกจับครกด้วย
ครับ
จับดีๆเออจับดีๆ
<laughs>
ทำดีๆทำดี
ไม่มันต้องหมุนหมุนไงจะได้ตำแบบไว
ๆนั่งดีๆนะอย่าเห็น นั่งสวยๆใช่ ดียัง มาใส่ต้นไม้ต้นไหนดี
ๆยังไม่ละเอียดเลยนะ
มาใส่ต้นนี้ก็ได้สวยๆสองต้นเนี่ย
มันต้องใส่อันเล็กก่อน
ไม่มันจะได้สวยๆไง
แต่ต้นใหญ่อาจจะต้องเทหมดเลย
เออไป เทต้นไหนดี มาสิเอามาต้นนี้ก็ได้
ต้นอันใหญ่
มาใหญ่ๆก็ได้มา มีใช่ไหมมาเทเลย
ๆตัวนี้
เป็นปุ๋ยเหรอ
ใช่
นั่งลงมาตอบสิทำไมทำอย่างนี้นั่งลง นั่งลง ทำอะไรทำปุ๋ยจากเปลือกไข่เหรอคะ
ใช่
โอเคบ๊ายบายยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย